ว้าว หอมครับทองอร่าม ครับว้าว ว้าว yes ครับอาหารสุดเด็ดเมนูวันนี้ค่ำคืนนี้เย็นนี้นะครับก็ ผมนะครับก็ สูตรเมนูของผมนะก็ใส่นี่ครับ ทั่วไปนะครับอาจจะมีสูตรใส่อะไรนะเอพริกไทยนะครับทอดเนื้อเนื้อหมูนะครับ พริกไทยแล้วซอสซีอิ๊วน้ำตาลทรายนะครับแค่นั้นเองนะครับสูตรของผม เมนูสองเมนูนะครับคือเมนูนี้กับเมนูนี้ครับ เห็นอะไรไหมครับเนี่ยที่ผมซอยเป็นแบบนี้นะครับก็คือผักและเออผักละนั่นเองนะครับคือจะ ทอดนะครับทอดอ่าใส่นี่ครับไข่ครับเดี๋ยวนี้ไข่ผมก็จะใส่อ่าอะไร ใส่ ซอสซีอิ๊วปรุงรสนะครับ สักนิดหน่อยรสดีนิดหน่อยแล้วก็น้ำตาลนะครับ แค่นั้นเองนะครับนะโอเคประมาณนั้นนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็จะ ทอดเมนูต่อไปนะครับโอเคครับบายครับครับก็เมนูนะครับนะทอดไข่กับผสมกับผักละนะครับ บ้านผมเรียกว่าผักกระนะผักสละผักละนะครับก็นี่ครับก็ใส่ปรุงรสแล้วนะครับใส่น้ำตาลใส่ซอสซีอิ๊วแล้วก็ใส่พริกไทยนะครับ อันนี้คือเป็นสูตรของผมนะครับนะนี่ใส่พริกไทยไปเลยนะครับประมาณนี้ อ่า นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สูตรของผมเองนะครับสไตล์ของผมนะครับนะ ก็ก็รับประทานก็รับประทานกันสองชีวิตสามชีวิตนะครับ นี่ครับผมก็ทำแนวของผมนี่เป็น ทอดเนื้อหมูง่ายๆนะครับสูตรสไตล์ผมนะโอเคตามนั้นโอเคครับผมนะครับก็
ครับ อร่อยมาก
เมนูนะครับวันนี้นะครับ ก็สุดแสนจะอร่อยอร่อยอร่อยเลยทีเดียวนะครับ คือผมเพิ่ง หัดทำอาหารครั้งแรกนะครับ ที่ทำแล้วก็ได้รับประทานกับ สองสามชีวิตนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับแล้วก็เมนูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผักละนะครับผักละใส่ไข่นะครับไข่เจียวนะครับอันนี้ผมก็จะมาคลุกกับผักละนี้นะครับก็ เทนะครับ ก็นี่ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็นำมาทอดใส่กระทะนะครับซึ่งมีน้ำมันนิดหน่อยนะครับโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ก็คลุกให้เข้ากันนะครับคลุกคลุกคลุกให้เข้ากันโอเคครับนี่ครับสูตรเมนูของผมทั้งสองเมนูนะครับ ทอดไข่ใส่ผักกระนะครับกับ ทอดเนื้อหมูนะครับ หอมกลมกล่อมนะครับรสชาติ หอมกลมกล่อมหวานด้วยนะครับ อ่าสองเมนูครับผม วันนี้ค่ำนี้เย็นนี้นะครับ โอเคครับผม นะ ก็ โอเคครับนะก็เพิ่งหัดทำนะครับ ก็รู้สึกว่า ไข่ใส่สองแก่นสองสองลูกเนี่ยคง สองฟองเนี่ยไข่ไก่สองฟองเนี่ยคงจะไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ต้องสามหรือสี่ฟองนะครับ โอเคครับนะครับ โอเคค่อยๆปรับปรุงครับเรื่อยๆนะครับในการทำอาหารของผมนะครับโอเคครับสวัสดีครับ <coughs> ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับสูตรอาหารเมนูที่หารับประทานได้ ยากนะครับตามฤดูมันไม่ได้มีมีบ่อยครั้งนะครับ สำหรับภาคเหนือนะครับก็คือ เป็น อะไรนะไข่มดแดงนะครับไข่มดแดงอันนี้ผม ปรุงแล้วเรียบร้อยนะครับใส่เกลือใส่ รสดีนะครับใส่ ซอสซีอิ๊วนะครับแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับตอนนี้ผมจะเอาเข้าเว็บนะครับนะก็ เป็นสูตรเมนูง่ายๆแล้วก็ ใส่ไข่ไก่หนึ่งหนึ่งฟองนะครับเนี่ยนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับแล้วก็คลุกๆให้เข้ากันนะผมจะเอาเข้าเว็บประมาณสักสองนาที หรือสามนาทีนะครับโอเคครับ อาหารสูตรเมนูง่ายๆนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับก็ หลายหลายตังค์นะครับโอเคครับก็ รับประทานน่ารับประทานทีเดียวนะครับ
โอเคครับผม
นี่ครับเสร็จแล้วนะครับนี่ก็ผมก็เอาเว็บ ก็เป็นแบบนี้ครับเป็นไก่ตุ๋น เอ่ออะไรอ่ะ ไม่ใช่ไข่ไก่กับเอ่ออะไรไข่มดแดงไฟนะครับนี่โอเคนะครับสูตรอันนี้สำหรับนี้ผม อ่าแกงเองเป็นครั้งแรกต้มส้มไก่เมื่อตอนเช้านะครับไก่หนังเหนียวมากนะครับเหนียวโคตรๆนะครับโอเค เนาะ ว้าวโอเคครับตอนนี้ ปีกไก่ครับปีกไก่อันนี้ก็